สวัสดีจ้าพี่น้องทุกคนที่เคารพนะคะ มื้อนี้แม่ตุ่นก็บ่มีหยังหลายเด้อ สิมาสู่พี่น้องกินตอนดึกๆ อีกแล้ว บ้านเมืองเพิ่นกินตอนกลางวัน แต่แม่ตุ่นกินตอนดึกๆ เพราะว่ามีเวลาตอนดึก <laughs> มีหยังพี่น้องเบิ่งนี่เด้ กะน้ำจิ้ม แล้วก็แตงโมหวานๆ กรอบๆ จ้าพี่น้อง มามามา กินนำแม่ตุ่น โอ้ย อยากกินหลายมื้อแล้วพี่น้องเอ้ย <coughs> ไปสวนมื้อนี้ สวนน้องคนนั้นแหละ เขาเลยบอกว่า เจ๊ อยากจะกินก็เอาไปได้นะ ว่าซั่น แม่ตุ่นก็เลยปิดมาประมาณ ห่วย ได้ประมาณครึ่งโลไปเลยเนาะ คันบ้านเฮาฮ้องว่าอันหมากม่วงอีหยัง หมากม่วงไข่ แต่อยู่นี่เพิ่นฮ้องหมากม่วงหยังบ่ฮู้จัก หน่วยมันก็บ่ใหญ่บ่น้อย ประมาณลูกหมากปางอะไรพี่น้อง เอาบ่เว้าหลาย แม่ตุ่นขอซิมก่อนจักคำ แซ่บแซ่บ โอ้ย <laughs> แม่ตุ่นสิกินเบิ่ง มันคือโพด แต่ว่าขอโทษเด้อ จับมีดพายก่อน ชิ้นนี้คือใหญ่ไป แม่ตุ่นบ่ค่อยสิเข้าห้องน้ำนะพี่น้อง อาทิตย์หนึ่งบ่ค่อยเข้าเทื่อหนึ่ง ก็เลยอยากจะมากินนี่ให้มันได้เข้าบ่อยๆ เนี่ย เห็นไหม ช่วงหนึ่งที่แม่ตุ่นน่ะเจ็บกระเพาะก็ย้อนนี่แหละ กินแล้วมันไม่ค่อยระบายจ้ะพี่น้องจ๋า ขอโทษขออภัยเด้อ พูดบ่สุภาพก็ดี ครับ แซ่บพี่น้อง กินส้มแล้วก็กินหวานต่อ <laughs> มา มา มาพี่น้องมา อยู่ต่างประเทศและในประเทศ ประเทศลาว ประเทศไทย ฝั่งลาว ฝั่งไทยเด้อพี่น้อง ขอโทษ เว้าไม่สุภาพ <laughs> แม่ตุ่นมักเว้าหยอกเด้อค่ะ อย่าไปซ่าแม่ตุ่นนะ แม่ตุ่นคนบ่เต็มปานใดเด้อพี่น้อง คนบ่เต็มบาท ขาดอยู่สลึงหนึ่ง <laughs> มาเด้อ มาเด้อ น้องนุ่งทุกคนเด้อค่ะ กินหมากม่วงตอนดึกๆ นำแม่ตุ่นเด้อ แซ่บคักอีหลีเด้อ ก็บ่แซ่บส่ำจ้ำจุเนาะพี่น้องเนาะ แซ่บส่ำหมากม่วงแหล้ว แม่ตุ่นก็เว้าได้เว้าดี แม่ตุ่นอยากกินเบิ่งหลายมื้อเลยอยากกิน อยากกินหยังอยากกินให้ทาย ขอโทษขออภัย เว้าแล้วก็เว้าอีกอยู่ เบิ่ง จัดเพิ่นหนักๆ ก่อนพี่น้องเอ้ย มันคือบ่ชอบเข้าห้องน้ำแท้ เป็นจั่งใด <laughs> มาเด้อ ไปเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องทุกคนที่เคารพและฮักแพงอยู่ใกล้อยู่ไกล ในประเทศ นอกประเทศ ฝั่งลาวฝั่งไทยเด้อจ้า มากินส้มตอนดึกๆ บ่ายๆ นะแม่ตูนเด้อ ขนาดเลยเปรี้ยว สุดยอด แต่เวลามันสุกนั่นหวานได้พี่น้อง เวลามันดิบ โอ้โห เปรี้ยวได้ใจเลย แม่ตูนก็เก็บเอาประมาณครึ่งโลไปเลยเนาะ บ่กล้าเก็บหลายแล้วเนาะ น้องเขาก็บอกหนูเห็นมันสวยแล้วหนูซื้อมาปลูกว่าซั่น ติ มันซื้อก็ประมาณ 40 บาทไปแล้วนี่ ครึ่งโล อื้อหือ แล้ว เอากินคำนี้ก็พอก่อนเนาะพี่น้อง มื้อหนึ่งกินได้ส่ำนี้ก็ยังดีนะ คนเราอ่ะ คนเราหนึ่งมาห้ามขาด วิตามินซีคือธาตุส้มเนาะพี่น้องเนาะ แต่แม่ตุ้มเพิ่นบ่ค่อยกินก่อนมันนะ จนถึงตัวเองที่ว่า โอ้ บ่ค่อยเข้าห้องน้ำก็เลยว่านึกถึงอยากกินเพิ่น คนเรานี่บ่ให้ขาดนะ วิตามินซีในร่างกายเราพี่น้องจ๋า มันจะได้แข็งแรง หวานก็บ่ให้หวานเกิน เปรี้ยวก็บ่ให้เปรี้ยวเกิน เปรี้ยวกำลังดีแบบพอดีพอดี คือเฮาซีมแกงนะพี่น้อง เราใส่ตู้เย็นไว้แล้วกินได้อีก กินได้ไม่ต้องกินน้ำนะ อยู่จัก 20 นาทีจะขอกินน้ำ มันเก็บไว้ก่อน วันนี้เชิญทานแตงโมด้วยกันนะคะพี่น้องจ๋า ส้มมาไว้ก่อนเนาะ กินแตงโมต่อค่ะ <laughs> แม่ตุ่นทำแบบนี้เลยนะพี่น้อง แม่ตุ่นไม่ปาดเป็นเปียงเป็นเปียง แม่ตุ่นเอาทำแบบนี้เลย แม่ตุ่นชอบกินแบบนี้ น่าทาน บ่วงจับแล้วก็ยังมืออีกต่อ <laughs> โอ้ หวานสุดยอด อร่อย อร่อยพี่น้องเอ้ย กินส้มแล้วก็มากินหวานลง กินแบบบ้านนอกเด้ ยังน้อยแบบนี้เลยพี่น้อง ไปมื้อหน้า ยายเพิ่นซื้อหมากโม ลูกบ่ใหญ่ดอก ลื่นกำปั้นจักหน่อยแหละ มาแล้วก็ผ่าครึ่ง มันมีจักคน หกคน อันสามลูก คนละครึ่ง แบ่งกัน เฮาก็เอาบ่วงไผบ่วงมันจิ้มกิน แซ่บ หวานหวานกรอบนอกนุ่มในเด้อพี่น้องเด้อ เนื้อแน่นแป๊บเลยนะ อันนี้ไม่ใช่โม หมากโมอันนั้น หมากลาบ หมากโมมาแต่ใต้ ลูกบักใหญ่มาเริ่มเทิ่มเลยพี่น้องเอ้ย ขายถูกอีหลี ลูกนี่ 50 บาท แซ่บแซ่บสุดยอด มามาพี่น้องมา แม่ตู้เนี่ยก็กินของหวานแล้วมีแฮง มีแฮง กินข้าวลูกข้าวหลาน ยายมากินด้วยกันพี่น้องจ๋า เอา สำหรับคลิปนี้ก็เอาหลายยายห่างเนาะ บ่มีหยังเด้อ มีแต่พาพี่น้องมากินส้มที่ไปไวมาช้าจ้ะพี่น้อง แล้วก็กินแล้วก็กินแตงโมหวานๆลงต่อจ้า คลิปนี้ก็อาจจะดึกจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ ขอโทษขออภัยเด้อ เพิ่นลงฮอดยามใดก็เบิ่งยามนั้นเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> เพราะว่าในแม่ตุ่นคนเป็นบ้า คน 50 50 ไปถึง 100 กันอยู่ <laughs> ขอกินคำสุดท้ายก่อนพี่น้องคะ ยังบ่อิ่มได้นี่บักโมนี่ มันสิเอาต่อแล้วก็หมดเฟืองหนึ่งพู้นแหล้ว กินหลังไมค์เนาะ ยามพี่น้องมาเบิ่ง สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เท่านี้ก่อน ไปต่อคลิปหน้าเนาะพี่น้องเนาะ ขอขอบคุณทุกเม้น ทุกกำลังใจ ทุกการติดตามเด้อจ้า พี่น้อง FC ที่น่ารักทุกคนที่อยู่ใกล้อยู่ไกล ขอฝากช่องน้อยๆ นี่เด้อ ของครอบครัวสุขสันต์ พ่อสุขแม่ตุ่น น้องล่าพาทำ ป้อมเมทูโก ตามสไตล์แม่น้องโบนะคะ ขอบคุณค่ะ กี้สาวลาวด้วย <laughs> มีแต่ผู้อยากให้บอกก็บอกอยู่ดอก แม่ตุ่นบ่ยากดอก บอกได้ <laughs>